เอานี้ เอานี้
อะไรกันคะ อะไรกันคะ
โวยวายเด็กโวยวายอยู่เลยเรียกไม่ถูกใจ นี่ไง เออไม่ถูกใจไง no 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 เอาไหนชี้เลย
พี่ภูมากินแล้วค่ะ
โชว์เร็ว ไอ้ยามัมด้วย
โอ้โห กินหมูสะเต๊ะ ภูคะ ของภูอะไรคะ อ้าว
ชิมเลยลองชิมดิลองชิมดิ
อันนี้นะ น่ากินมากรู้ปะจานใหญ่เบิ่มมาก แล้วก็อันนี้อะไรคะ
หมูสะเต๊ะ
กับน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะ
ใช่
กับไก่ย่าง
น้องภูฟาดเรียบแล้วใช่ไหม แล้วเดี๋ยวเราจะมีส้มตำของป๊าป๋าอีกนะ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ขอบคุณค่ะ อันนี้คือส้มตำของป๊าป๋า
ใส่ภาพประกอบ
ตำไทยไข่แดงนะ
ตำไทยใส่ภาพประกอบ
นี่เขาจะมี จะมีไข่แดงอยู่ตรงนี้นั่นเอง อ่ะบ๊ายบายกันหน่อยค่ะ
อ่ะพี่บ๊ายบายก่อนอ่า